ดีไซน์ vs ความเก่ง
ฉบับคนไม่ดูโปเกมอน
Part 3
อ๋อดีไซน์ให้6ความเก่งให้3
เฮ้ยใช่วะ
อัลกอริทึมที่ดีดีไซน์ให้8
ตัวแรกเก่งให้3นะเป็นเหลืออะไร
ตัวนี้ให้2แล้วกัน
โอเค
เฮ้ยมังกรให้10ความเก่งเนี่ยให้6
นี่ดูจากอะไร
โง่เฮงดีดีไซน์ให้10เลยเพราะมันมีความเป็น poly อะไรอย่างหน้าตามันเอ๋อไปนิดนึงหน้าความเก่ง1แล้วกัน
ผิดเรื่องเนี่ย
ไอ้นี่มันโปเกมอนเหรอวะ ดีไซน์ให้2เลยหมั่นไส้แต่ความเก่งเนี่ยให้1เหมือนกันดูอ่อนยังไงไม่รู้ดูอ่อนยังไงไม่รู้
โอ้โหเดี๋ยวคนดูด่า
ดีไซน์10ความเก่ง10ตัวนี้เป็นตัวที่ชอบที่สุดละ
รู้จักอยู่ตัวเดียว
รู้จักตัวเดียวกับไอ้ปิกาจูนี่แหละ Innovation จากโปเกมอนนะมันชื่ออะไรนะอะไรดักดักนะ
ใส่ดัก
ไซดักเนี่ยผม3,000เนี่ยสุดยอดมากผมให้12ดีไซน์ ความเก่งเนี่ยผมให้0เนาะ